กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนนี้สาวมีอยู่สวนเทิดพระเกียรติพี่น้อง เมื่อกี้นี้สาวมีไปตลาดเนาะ ไปซื้อปลาแดกพี่น้อง ไปซื้อปลาร้าส้มตำพี่น้อง ซื้อแล้วแล้วก็แวะไปหาเอื้อยนางอยู่บ้าน บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เอื้อยนางกับน้องมิวหายตัวออกจากบ้าน โทรหาก็บ่ติดตอนนี้เนาะ สาวมีก็เลยคิดว่าเอื้อยนางพาน้องมิวมาชิงช้าสวรรค์บ่เนาะ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นกลับเซโนไปหลายวันเนาะพี่น้อง น้องมิวกะบ่ได้ไปเล่นทางใดเนาะ พอกลับมานคร สาวมีคิดว่าเอื้อยนางเพิ่นอาจสิพาน้องมิวมาเล่นแถวนี้ ก็เลยมาตามหาอยู่นี่พี่น้อง โทรหาบ่รับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะยังบ่โทรกลับมาเลย สาวมีก็เลยสิไปเลาะเบิ่งอยู่ชิงช้าสวรรค์เนาะ ลางเทื่อสิพากันมาเล่นอยู่นี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่พ่อแม่เพิ่นมักพาลูกมาเล่นเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้หา รถติดแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย รถติดเป็นสายยาวมาเลยเนาะ ตั้งแต่ลานพญานาคจนฮอดท้ายเมืองเลย รถติดแฮงเนาะ แล้วกะพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวเพิ่นเอารถมาจอดอยู่สวนเทิดพระเกียรตินี่เต็มเลย ทางนอกก็เต็มพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ คือว่าแล้วเนาะ อยู่ไทยนี่เพิ่นยังเป็นวันหยุดอยู่เนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ทำงานเนาะ ก็เลยยังแบบมีนักท่องเที่ยวหลายเนาะ พาพี่น้องมื้อนี้ไปย่างเลาะเบิ่งอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อนี้เนาะ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีตลาดคลองถมนำพี่น้อง สาวมีว่าสิเลาะเบิ่งเอื้อยนางกับน้องมิวอยู่แถวนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิไปย่างตลาดคลองถม หาซื้อแนวเมือไว้เฮ็ดกับข้าวแลงเนาะ พาพี่น้องไปย่างเลาะจักหน่อยหนึ่ง สิพ้อกันอยู่บ่ โทรหาก็บ่รับพี่น้อง คือน้องโตเกียวนะพี่น้อง ฝากน้ำหอมมานำเอื้อยนาง ให้สาวมีเอาไปส่งเนาะ ไปส่งให้พี่ FC เพิ่นสั่งน้ำหอมขวดหนึ่งเนาะ สาวมีก็ออกไปตั้งใจสิไปหาเอื้อยนางเลยพี่น้อง แล้วก็แวะตลาดซื้อน้ำปลาร้าส้มตำ น้ำปลาร้านี่ก็คือสาวมีซื้อเป็นโลพี่น้อง ซื้อมา 2 โล สิไปต้มเนาะ จะไปต้มเฮ็ดน้ำปลาร้าส้มตำ น้ำปลาร้าส้มตำ ตำแซ่บของสาวมีนั่นแหละพี่น้อง ซื้อวัตถุดิบมาปรุงเองต้มเองพี่น้อง มื้อนี้สาวมีเข้าทางนี่พี่น้อง ข้างเซเว่น ย่างลัดมาทางนี้เลยเนาะ ทางนี้ก็เดิ่นก็กว้างขวางพี่น้อง แต่ว่ารถเข้ามาจอดบ่ได้ คันเข้ามาจอดได้นี่เต็มแล้ว เนี่ยพี่น้อง ทางหลังสาวมีก็ดีเนาะ สาวมีผ่านลานพญานาคมาพี่น้องเอ้ย รถติดแฮงขนาด รถหลาย ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของวันหยุดปีใหม่เนาะพี่น้อง คนก็เลยคึกคักคึกคื้น เหมือนเดิมเลย น้องมิวไปเที่ยวทางใดเด้ น้องมิวนี่เนาะ พ่อแม่เพิ่นพาไปเที่ยวทางใดเด้
ของผู้ชายทุกคนแล้ว นะครับ ก้าวย่างต่อไป นะครับ
ปกติโทรหาแล้วฮับปุ๊บโลดได้พี่น้องเอ้ย นางเพิ่นยุ่งๆ หยังอยู่บ่นี่แหละ หรือว่าไปเล่นในแถวนี้แล้วมันนอง บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์บ่ หรือแนวใดเนาะ บ่แม่นพาเดียวขึ้นชิงช้าสวรรค์ปะแล้วบ่พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คนหลายคือเก่า คนเต็มเลย
หนึ่งครับ สองครับ
โอ้โห สาวมีนี่ก็มาจอบแต่ชิงช้าสวรรค์แต่ละมื้อก็ดี
นี่นะครับ
มาจอบแต่ชิงช้าสวรรค์แต่ไม่กล้าขึ้น
ทุกคนนะครับ ได้ขึ้นมา เร็วๆ ทุกคนนะครับ แต่นี้นะครับเราก็ต้องมี นะครับ เพราะว่า เรา รออยู่ที่สูง ไม่ได้อยู่ภาคพื้นนะครับ มันต้องขึ้นนะครับทีละสองกระเช้านะครับ ขอบคุณมากครับ ตามไปเลยนะฮะ
คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
นักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับ ตอนนี้จะมีคิวในเรื่องของการซื้อตั๋วนะครับ คิวสุดท้าย คิวสุดท้ายจะอยู่บริเวณนะครับ ทางเข้านะฮะ ทางเข้าจะมีเจ้าหน้าที่เรารอรับอยู่นะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้ว พยายามขอความร่วมมือนะครับ อย่าลัดคิวนะครับ ให้ไปต่อคิวนะครับ
น้องมิวอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตอนนี้กำลังหาคนที่จะได้ตั๋วฟรีอยู่นะครับ ครั้งที่สามครับ สุภาพสตรีที่มาคนเดียวไม่มีคู่ ยกมือครับ
ไม่มีน้องมิว
ไม่มีนะฮะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามนะครับ ไม่ได้ตั๋วฟรีจ้ะ เพราะว่าสุภาพสตรีที่มาคู่มีคนเลือกที่พักนะครับ
บ่พ้อน้องมิวซ้ำพี่น้อง
นะครับ เขาเรียกว่าเป็นสวนยางนะครับ งูจงอางเนี่ยตัวเท่ากับแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับ เคยได้ไปจับอยู่ครั้ง
มื้อนี้คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย มา
รอ เป็นพื้นที่ที่มีงูจงอางอยู่เยอะมากนะครับ
ต่อคิวซื้อตั๋วพี่น้อง
ที่สัตว์เลื้อยคลานชนิดงูจงอางชอบ
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ชื้นนะครับ ชื้น
จุดพักคอย
นะครับ ที่หนึ่ง แล้วก็ร่มเย็นนะครับ
จุดพักคอยที่สอง
เขาชอบนะฮะ
เพื่อรอขึ้นชิงช้า
แต่ในพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนมยังไม่เจอนะครับ งูจงอางนะครับ เจอแต่งูเผา งูอะไรนะครับ งูที่ไม่มีพิษ แล้วก็ไอ้
ล่าสุดเมื่อกี้นี้เอื้อยนางโทรมาแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อยู่นำอันชิงช้าสวรรค์ซ้ำ ยังบ่ได้พากันเข้ามาพี่น้อง เอื้อยนางเพิ่นเว้าว่าอันพากันออกไปกินก๋วยเตี๋ยว ตอนที่สามีไปหาอยู่บ้านน่ะเนาะ โทรหาบ่รับ เพิ่นบ่ได้จับโทรศัพท์พี่น้อง โอ้ สามีเลยคิดว่าอันพาน้องมิวมาเล่นเครื่องเล่นอยู่อันถนนชายโขงอยู่อันชิงช้าสวรรค์นี่บ่วะ เลาะหาบ่เห็นพี่น้อง บัดนี้สามีเลยคิดว่า โอ้ พากันขึ้นอันกระเช้าชิงช้าสวรรค์ละบ่วะ บ่แม่นพี่น้องเอ้ย นางเพิ่นโทรมาแล้วกี้นี้ เพิ่นหัว เพิ่นหัวขนาด เพิ่นว่า โอ้ย ยังบ่ได้ไปวะ ยังบ่ได้พาอันน้องมิวไปวะ โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้ฮู้แล้วว่าเอื้อยนางบ่ได้อยู่ชิงช้าสวรรค์เนาะ สามีสิไปซื้อของอยู่ตลาดคลองถมหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วจั่งสิออกไปหาเอื้อยนางอยู่บ้านคือเก่า เพราะว่าสามีสิไปเอาน้ำหอมไปส่งให้อัน KFC น้องโตเกียวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคองหลายมื้อแล้วเนาะ คนก็หลั่งไหลมาพี่น้อง หลั่งไหลกันมาตลอดเลยเนาะ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกตลอดเลย ไปพี่น้อง วันนี้ไปย่างเลาะตลาดคลองถม มื้อนี้เป็นคลองถมน้อยพี่น้อง มื้อนี้เนาะ อยู่ท้ายเมืองเลย มาฮอดตลาดคลองถมแล้วพี่น้อง ตอนนี้กะแดดยังบ่ห่มพี่น้อง ตอนนี้ยังร้อนๆ อยู่เลย เลาะตลาดคลองถมแล้ว แล้วจะสิไปหาเอื้อย
ตลาดค่ะ เลาะตามตรงพูดเลย สั่งพากันฝากเอื้อยซื้อนี่เฮ็ดจังได๋ ได้แค่กำเดียวนี่ว่า
เห็ดฟางพี่น้อง
สั่ง
ฟางงามขนาด
แม่น เพิ่นก็ว่า
คนขายหากะมาพี่น้อง คนขายของ มะขาม หอมเนี่ย มะขามหวาน คนขายก็เพิ่งมา เครื่องแกงมะกอกพี่น้อง มะกอกใส่ตำแจ่ว คนรุม คนรุมมักสีดาอีกแล้ว มักสีดาหรือว่าฝรั่ง
ปลาคอมาเผาอยู่ ปลาคอ
ฝรั่งกิมจูหรือเปล่า อ๋อ ฝรั่งไส้แดง
เอาโลนึงเหรอ
ไส้แดง 20 บาท
อันนี้โลนึง
40 บาท
อันนี้ใช่ไหม 40 บาท 40 กับ 60 60 อยู่ไหน 100 ยายค่ะ
60 ไส้แดง
เดี๋ยวนะคะ
มีให้ชิมด้วยนะ
เนี่ย สี
เดี๋ยวพี่น้องหยิบชิมก่อน
อร่อยมากค่ะ
สีแดงบ่คะอร่อย
ขาวอร่อย สีแดงไม่รู้ เบลไม่ได้ชิม
ตัวนี้ 52 ค่ะ
สีแดงก็อร่อย
เอาลูกน้อยใส่ค่ะ
อ๋อ ใส่อันได้ค่ะ เอามาเลยค่ะ
มันจะได้ความสด เพราะว่าเขาเก็บมาใหม่ๆ
อีกนิดนึง
โล 4 ขีด
ไม่เอาแค่โลเดียว
อ๋อ โลเดียว
ค่ะ
ไม่ได้ ต้องเอาลูกเล็ก
ชิมสีขาวก่อน
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ไม่นะเมื่อกี้
เอาลูกเมื่อกี้น่ะลงมา ลงมา เออ นั่นแหละ
เอา โอเค
ได้ไหม
40
สีขาวอร่อย
น่าจะประมาณโลครึ่ง โล 4
โอ้ย แม่น
เป๊ะ
โลครึ่ง
เท่าไหร่คะ
60
60 ค่ะ
ลูกใหญ่
ที่ของเขาเท่าไหร่
เดี๋ยว อันนี้
จิ้มอันสีอันนี้ก่อนเด้อ
อันนี้ 60 พอดี
สีขาวแซ่บเมื่อกี้นี้พี่ว่าเนาะ
สีขาวแซ่บ
มีความไอ้ใส่แดง
นี่บ่จ้าสีขาว
ใช่ค่ะ สีขาว สีขาว
อันนี้
ขาว
อันนี้สวย
ขาวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มีตำหนินิดนึง
อันตำหนิครับ
เออ ตำหนินั่นแหละ
เอาถุงแยกไว้ก่อนจ้ะ
ตำหนิข้างในมันเป็นไรไหม
อันนี้จักบาทจ้าโล
อันนี้ 20 อันนั้น 40
20 40
ถ้าข้างในเป็นหยังน่ะ คือแมงวันทอง
เนื้อแซ่บคือกันบ่คะ ทอดตะมิตะมิ เอาอันนี้จ้ะ
ข้างในมันเป็นหยังครับ
เอาเท่าไหร่
เอา
มันจะเป็นจังซี่
เอาโลหนึ่งจ้ะ
อันหนูเลือกมาอีกเลยลูก
เลือกมาอีกเลยค่ะ
อันนี้ดีกว่า
สอง โล เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้
เอาแมงวันทองบอกเลยว่าบ่ต้องเก็บ
โลหนึ่งพอดีค่ะ
สีขาวกินแล้ว
เอาของใน
อร่อยอยู่
อันนี้ 20
อันนี้จักขีด
อร่อย
อันนี้ตำ 44 50 60
ไม่ยังล่ะ
10 บาท ได้แล้วพี่น้องฝรั่ง ออกมาแล้วพี่น้อง รอตลาดก็ได้สาลอยถุงหนึ่งแล้วก็หมากสีดา หมากเล่นหน่อยหนึ่งพี่น้องกับมะนาว ประมาณนี้เลยเนาะวันนี้สามีสิไปหาเอ้ยนางเลยปะนี้ ตอนนี้สามีก็มาฮอดเฮือนเอ้ยนางแล้วพี่น้อง
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไปตามหาเอ้ยนางไปตามหาคนหายว่าซั่น น้องมิวกับเอ้ยนางไปขึ้นนั่นก็เซาปะละบ่ว่าพี่น้องสามีก็
ไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่ง
อันพ่อน้องมิวค่ะพาน้องมิวไปเลาะไปเลาะแล้วบัดอันนั้นพาเดี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วพาเดี๋ยวลงไปกินก๋วยเตี๋ยวเอาลูกนำหั่นน่ะพี่น้องโทรศัพท์ไว้อยู่ในรถ
อืม เออ
ก็เลยบ่ได้อันนั้น
สมพ่อพี่น้องเอ้ยเวลาสามีโทรหานะสิรับปุ๊บโลดแต่ว่ามื้อนี้ผัดเอ้าคือแปลกๆเนาะว่ะคือบ่รับว่ะหรือว่าเพลงมันดังอยู่ในหม่อนอันชิงช้าสวรรค์บ่วะตามไปดีกว่าว่ะตามไปก็บ่เห็น
อืม มังหุ่งในต้น
ก็เลย อันแวะคลองถมพี่น้องเอ้ย
อืม
ซื้อมักสะลอยน้อยนะนี่เพิ่นแกะแล้วละ20 บาทนี่
อืม
แบบนี้ก็ดีแล้วมันสิได้หลายกว่าตัวนั่นได้พี่น้องนี่ หลายกว่าตัวเป็นหน่วย
บ่แม่นบ่มากที่ออกเม็ดสีชมพูยังบ่มีบ่
ยังบ่มี อืม ไว้เราขายอยู่โตลุงเนาะไว้ถามแล้วเนาะ
ไปเมื่อคืนยังบ่เห็น
อืม
อืม
อืมอันนี้ก็หวานแซ่บเหนียว
อืม ขอบคุณ
เอาซื้ออยู่อันโตลุงอะแซ่บเนาะ
อืม
25 บาทพอซื้อ
แบบนั้นแล้ว มื้อนางมักกินมักเตอร่อยมักตะเลียนี่ มื้อหนึ่งกินได้เป็นร้อยเป็นร้อยซื้อมาเป็นร้อยก็หมดพี่น้อง
มักแห้งเพิ่นเอากินแทนข้าวได้
มักแห้งอืม กินหมดมื้อ
กินแทนข้าวได้
มีเท่าใดก็กินจนหมด
อืม น้องมิวรับพี่น้องเลย
อืม รับมาในรถ หวานหวานเหมือนหมู
อืม
แซ่บ
คือมีแต่แนวแซ่บๆมักจีดาเนี่ยก็แซ่บ
ครับ
โลละ20 บาท
อืม
มันจะมีใส่แดงกับใส่อันสีขาว
อืม
เขาจะเอาซับให้ซิม ซิมสีขาวพัด
อืม
พ่อยพ่อยกว่าสีอันใส่แดงอันนั้นหวานหวานกว่าใส่แดง
หยาบบ่
ก็เลยเอาสีขาว
แล้วก็ว่าใส่แดงของบ่แซ่บ
อืมใส่แดงบ่แซ่บ ก็เลยว่าซิมสีขาวพัดเอ้ามันคืออ่อนๆกว่าแล้วก็หวานกว่า
อืม
เอาสีขาว
อันตอนนั้น ตอนนั้นจะตอนไหนวะ ยังบ่ทันมีน้องมิว นึกว่าเสียงน้องมิวให้
อืม
อันเขาเจ้าขายอันสาลี่อัน ที่เป็นสีดำนะ จำได้บ่มั้ง อยู่ไก่ก็ไปเอาพี่น้องเอ้ย
อยู่ใส่ก็เอ
วงยาน
อจื้อจื้อจื้อ
ตอนนั้นอะค่ะ
ไปนางไปเอาอยู่อันไหลเขาปลูกเลย
อืม
ที่ว่าเขากินสดนั่นเด้แม่นบ่
อืมกินสดก็ได้ฮะแซ่บ
แม่นแม่นเออนางเอาไปให้สามีจักโลโตตอนนั้น3 โลพู้
อืม จำบ่ได้ อืมเอาไปนึ่ง5-6 นาทีบ่หรือ 10 นาทีเนาะ
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
หวานหวานหวานพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บแฮงเออนางเพิ่นบอกว่า นึ่งอัน บ่ต้องดนว่านึ่งแล้วมากินหวานหวาน
อืม หวาน
เป็นไดเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกหรอบ่
จัก อันเพจตัวนั้นมีอย่างเลยบ่เห็นเพิ่นเลย
มันเป็นสาลี่กินดิบหั้นนะพี่น้อง
อืม
จักชื่อหยัง กินคือน้ำนมนี่แหละกินดิบค่ะ
จักซื้อพันธุ์มาอย่างอ่ะ เขาจะขายใน ที่เกี่ยวซื้อใน
แมคโคร
แมคโครให้เท่าไหร่
แพงนะ
สองหมากอืม
สองมากมันนะ30ปลายบาทไปแล้ว
อื ม
แพงได้มากอันนี้ค่ะ
อืม
มันสิมีสีขาวนำ
อืมอืม
มื้อนี้ของถมน้อยเครื่องขายบ่อยากหลายปานใด
ว่าสิโทรให้ซื้อปลานิลมาให้ลืม
อืม
เอาให้ข้าวต้มกัน
เลาะแป๊บเดียวเลาะครึ่งเดียวบ่ได้เลาะเบิด
อืม
ย้านพี่น้องเพิ่นเบื่อพาตะเลาะคลองถมตลอด ไปชิงช้าก็ไปตลอดป๊าดโตคนบ่ให้เว้าเลย
อืมให้มันจะพัก บ่
อืม
อื
เขาเจ้าหยุดฮอดวันที่5บ่
ม แม่นบ่
อันทางไทยเพิ่นวันหยุดหั้นนะ
จักหาก็บ่รู้
รถติดตั้งแต่ลานพญานาคจนมาฮอดชิงช้าสวรรค์
อื ม
ใครแน่แต่มอเตอร์ไซค์รุดไปรุดไป
โพสต์ดีนะ
อืม
พี่น้องเอ้ย นครพนมค่ะถ้ามีเทศกาลหยุดยาวค่ะ
ตอน อืม
รถติด
เพิ่นอันเปิดให้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ฟรีอะนะว่าหลายแล้วเนาะ บัดแล้วเก็บเงินแล้วก็ยังบ่ได้ลดคนค่ะ
อืมคนที่เพิ่นมาจากต่างจังหวัดเลยจ้ะ
หลายคือเก่า อืมแม่นๆ
เขาก็มาขึ้นก่อนเมื่อพี่น้อง วันจันทร์บ่แล้วจังสิลง
คน ผู้ใหญ่ปกติ
เพราะว่า
สี่อัน80 บาท
อืม
ผู้ใหญ่ปกติผู้สูงอายุ40 บาท
อืม
เด็กนักเรียน40 บาท
อืม ใจยังบ่กล้าเดี๋ยวฟังเบิ่งคนคอมเมนต์หลายๆก่อน
อืม บ่กล้าขนาดไปยืนเบิ่งไกลๆเลยตาลายวินหัว
อืม
ตามีนี่พี่น้องวินหัว ย้านขึ้นไปแบบ เป็นแพนิคกำเริบมาบัดอยากลงอยากลงก็ลงบ่ได้มันต้องหมุนรอบจึงได้ลงบัดนี้เนาะ
อืมฮะสูง อืม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยน้อยน้อยน้อย
อืม แซ่บแต่มันเคยที่ข้าวเหนียวแซ่บเหมือนไหมนะ
อร่อย อืมแซ่บแฮงหวาน ชิมเบิ่งมะฮุ่งก่อนพี่น้อง
อืม
มะฮุ่งอันสุกจากต้นพี่น้องเอ้ย สุกจากต้น
มาพี่พ่อแม่หวานพี่น้องบัดนี้ พี่พ่อแม่
อืม คันมาแล้วก็คิดฮอดแม่คันเมื่อแล้วก็อยู่กับแม่นะพี่น้อง
อืม
<laughs>
อันลูกว่าสิอยู่ฮอนวันที่10แหล้ว จังมา บัดมื้อวันที่4ก็วันเกิดน้องมิวเออน้องเพชร
อืม เปิดน้องเพชร
พ่อน้องเมียกับคิดฮอดน้องมิวเออก็เลยมาซะว่ะ
อืม
มาอยู่พี่ก็บ่เฮ็ดหยังอ่ะ อยู่พุ่นว่าสิอยู่พุ่นมีคนจับซอยแน่
เลี้ยงลูก
<laughs> พอเพิ่นกินฮอดหลายก็เลยมาฮะ
อืม เจ้าเป็นหยังคันมาพี่ผัดขี้ค้านเมื่อ
อืม
คันเมื่อพุ่นผัด ยังบ่อยากมาง่ายขนาดพี่น้องอารมณ์แบบนี้นะเวลาเมื่อวานนะ
อืม หากมาวันคนหลายหลายเหมือน
อืม
ผักเมื่อวานค่ะเป็นอันแบบว่าอัน ง่ายง่ายทุกอย่างแล้วเมื่อวานค่ะตอนมาค่ะ
ก็
จำหนังสือกับคนหลายอยู่ต่อคิวอยู่บัดเฮาเข้าไปแล้วอ่ะ ได้ปุ๊บปั๊บเลยนะ
อืม
ลงทะเบียนลงทะเบียนอยู่ทางในตำรวจเลยว่าจะไปลงข้างนอกไปคันเจ้าฟ้าว เราเห็นเฮาคาลุง
อืม
ก็ย่างเอาไปลงข้างนอก ข้างนอกวางห้านนั่นขายเหล้านะ พี่ดาฟังน้องเป็นไง
ทานใครเล่า
อืม
อ๋อทางอันนอกพู
อืมข้างนอก
อืม
ไว้นอกนะ ข้างแจนี่นะวางตู้สล็อตค่ะ
นอกข้างหลัง อืม
ตู้สล็อตเก่าค่ะ
อืม
เอาไปลงอาหารกับแป๊บเดียวสองคนทางในเขาต่อเป็น10
อืม
ต่อคิว แล้วก็จำสือก็ลงมา มาขึ้นฮอดด่านไทยจำของน้องมิวแล้ว ยืนท่าอยู่น้องมิวก็งงแง
อืม
เพิ่นก็ลัดคิวให้พี่น้องเอ้
อืม
ยเป็นอันจังว่าง่ายหมดเมื่อวานค่ะ
ฝั่งไทยค่ะดีนะ
อืม
เวลาคนท้องกับคนที่มีลูกน้อยนะเพิ่นสิจัดสรรให้นะ
อืม อืม
ใครแน่
แป๊บเดียวโทรไปบอกน้องซูว่าฮอดเฮือนเลยเด้อว่าเออน้องซูตกใจ
อืม
เห็นคนหลายเลยเมื่อวานนี้
คึกอยู่ยาน้องมิวลัง
อืม
น้องมิวสิบ่ลังเฮือบ่วะ
ในเฮือกับล่างไว้ในเฮือ
ซับเบิ่งแล้วนะ
อืม ล้างแล้วบ่
อืม
อืม
ว่าเจ้าล้างแล้วเลย
จานมาให้
นี่เอา อันนี้หั่น ผิวมันสิเป็นแบบนี้
ตัดไปนี่ก็ได้
ผิวมันสิเป็นแบบนี้หั่นแต่มันบ่เป็นหยัง
อืมบ่เป็นหยังออร์แกนิก
ออร์แกนิก เพราะว่ามันสิมีอันเพิ่นคัดอันความงามมันน่ะนะ
บ่แม่นมาจากสวนครูแก้วบ่ เราปลูกมาอันนี้เลย
เออ เห็นอยู่เห็นเพิ่นนั้นลงในนะคะเพิ่นปลูกมักซิดา
อืม อืม
กับปลูกมักทุเรียน
บ่แม่นบ่วะ
ตอนซื้อก็คือแบบบ่ได้เบิ่งหน้าคนขายเลยอันนี้ก็ได้
บ่แล้วเพิ่นว่าให้คนอื่นมาขายแล้ว
อืมคนในสวนเพิ่นน่ะแหละเนาะนี่
อืม
เนื้อมันจะเป็นพ่อยๆแบบนี้เอ้ยนางนี่
อืมกรอบๆเนื้อกรอบอืม
เคยกินแล้วมันเป็นแบบว่ามันฝาดๆเนาะมันหยาบๆแข็งๆแต่ว่านี่เนื้อมันพ่อยนี่
อืม
เพิ่นปาดให้ซิมเต็มกะละมัง
อืมปลูกน่าสิปลูกเองเนาะ
ยืนซิมอยู่หั่นก็อิ่มแล้ว ยืนซิมอิ่มแล้วก็มาว่ะ
ปานไปชิมมันปอเปี๊ยะเขาเจ้ามื้อนั้นเนาะอยู่ถนนคนเดิน
เออขนมเปี๊ยะบ่แม่นปอเปี๊ยะ
อืมขนมเปี๊ยะ
เอามักแต่ว่าขนมปอเปี๊ยะ
อืม
นี่ หมาอันข้างบ้านประสาทสัมผัสมันดีพี่น้อง เห่าเบิดมื้อเลย
มันมาเกิน
มันได้กลิ่นคนเด้
โพด โพดอีหลีนะ
ได้กลิ่นเพื่อนบ้านมันเห่าบัดนี้
บางเทื่อน้องมิวนอนเนาะหูปะจี สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่น
บัดนี้สิ้นแล้วบ่บัดนี้
จัก
อืม ยอม
อืมยอมกรอบ
แซ่บ มักซิดา น้องโตเกียวเพิ่นมักเด้
โตเกียวเหงานะโตเกียว
อืม
งงน้อยบ่อยู่
ตกมาปีนี้เลย เขาเอิ้นว่าหยัง แยกย้ายกัน
อืมใหญ่เหรอ ก็จะห้ามนะ
ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่
อืม
ดิ้นรนสู้เอาตัวรอดของใครของมันพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บ กรอบ
กรอบ สีแดงโลละ80พู้น
อืม
แต่บ่แซ่บส่ำตัวนี้ ชิมแล้ว ก็เลยบ่เอาสีแดง
มักไผมักมันอะ
สีแดงมันยัง
สีงามอยู่หังบ่มักแม่บ่มักเฮ็ด
มันแข็งกว่านี้สีแดงอะ ก็เลยบ่เอา เอากินหลายๆสามีเอ้ยมันเกิดตื่นขึ้นเลย คนนี้เดี๋ยวตื่นพี่น้องคนนี้อันแวบลงแวบลง
บ่ไหวแล้ว น้ำหนักขึ้นประมาณ5 โล เจ็บแบบ ส่วนน่อง
อืม
น้ำหนักรับน้ำหนักเกิน
อ่ะ
น้ำหนักหลายนะแค่ขึ้นปุ๊บปั๊บนะ เจ็บเอ็นร้อยหวายแล้วพี่น้อง แม่นบอกเขาจะห้องเอ็นร้อยหวายยัง
เศร้าได้ นะ
มันก็ยัง แต่ทางดีขึ้นแล้ว
กินอย่างน้อยหนึ่งก็ตุ้ย
อืม
คนตุ้ยง่าย
แซ่บ
อืมเหนียวแซ่บ ซื้อแบบนี้ก็ดีแล้ว
อืม จังหน่อย เขาจะขายอยู่บ้านทางควาย ไปซื้อคู่มือไม่นานพี่น้องมือละร้อย พูด เพราะว่ากิน
ไม่กินแทนเขาได้ก็ดี
สักแทนหนอเข้าก็กินฮะกะทิก็กิน
มันเกิดมันจอย
บ่จ่อยอะไรเป็นแป้ง
อืมบ่
อืม
แป้งสาลีเนาะ แป้งข้าวโพด
ข้าวโพด
ซื้อปลาแดก2 โลสิไปต้มใหม่แล้ว
อืม
หมดปลาแดกกินแล้ว เดี๋ยวต้มเผื่อไว้ฝากไปให้เขาอันป้าโอซีเขาอัน
อืม
เออนาลีเอาหิบน้ำ เฮ็ดเผื่อแล้ว2 โล2 โลกะ ต้มแล้วก็ได้ประมาณนั้น10ปลายตุก
อืม
ได้ประมาณ15ตุกนี่แหละตุกนะ
พอดีเผื่อของโอ
อืมถ้าเฮ็ดหลายมันเมื่อยเด้ เพราะว่าสามีกองมันสองรอบ
อืม
กองให้เนื้อละเอียดเพราะว่าใส่กัน
เฮ็ดเทื่อละหน่อยเอ้ามันจะบอนนั้น
แม่น2 โลให้พอดี
กินหมดแล้วจะเฮ็ดใหม่
2 โลพอดี เฮ็ดเอาจังแบ่งมาเออนางแล้วก็ ไปตำกินเองแล้วก็ ฝากเมื่อ มันเพิ่นถามน้องโตเกียวยังอยู่บ่เฮ็ดให้คน
ตำข้าวปุ้นเนาะ
ถ้ามีเมื่อใดเทื่อกะถือเมื่อตลอด บ่ฮู้ว่าเบิดแล้วบ่ตอน
เมื่อเลยต่อมา
บ่ได้กิน ผสมเครื่องทุกอย่างกะปิหอมกะปิหยังแล้วก็ มันละลายบ่ละเอียดเนาะเรากรองอะเนื้อมันละเอียด
อืม น้องมิวนอนเลยนั่งเนี่ย
อยู่นำมีได้อยู่บ่น้องมิว
โอ้จะพ่อเพิ่นนะมายังอันนั้นใจ
หืมพอ
น้องมิวเป็นคนจื้อคนพี่น้อง อันเห็นไอ้ธงเมื่อวานเนี่ยเราลงมาในเฮือ
คงใด
โดจะไปให้เดียกให้กระจะอุ้มไอ้ธงอันหมู่ลุงต่อมนะ
คงใด อ้าวบ่
อืม
อืมจืดเลยเนาะ
จื้อ
พระเจ้าสิไปใช่
เขาน้องมิวเคยเห็นแล้วเขาจะจื้อเขาจะมาจากลาวค่ะ
อืม <laughs>
เขาเราจะให้เขาจะอุ้มนะพี่น้อง
อืม
บางคนที่เป็นเรื่อง เพิ่นเคยเห็น
ความจำดีเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืม
เว้าสู่ฟังเมื่อกี้นี่ค่ะ ตอนออกไปซอยหนองแสงน่ะ
อืม
เห็นรถบ่าวภูมิ
เพราะ
อ้าวบ่าวภูมิมากินตำบักหุ่งอยู่หั่นนึกว่าเมื่อแล้วยังอยู่
ร้านใด
ร้านหนองแสง
ร้านปลาเผาอะ
ซ้ายมือหนองแสงเมื่อเข้าไปในซอยมันอยู่ซ้ายมือหน้าโรงเรียนน่ะ หน้าโรงเรียนเลย
อืมร้านปลาเผา
บะมีตำบักหุ่งนำ
ตำหุ่งปลาเผาอืม ร้านว่าปลาเผาย้ายมา
ร้านไผก็
ว่าปลาเผา
อืม
แต่ก่อนขายริมโขง
แซ่บบ่
ยังไม่เคยกิน
คนหุ่มเต็มอยู่คือตำหุ่งเรียนคิวอยู่ หรือว่าหุ่มไปถ่ายรูปนำบ่าวภูมิมันบ่วะ รถก็จอดอยู่หั่นสามีก็โอ๊ยเบรกดีบ่เบรกโอ๊ยอย่าลำยานนั่นเขาเจ้าว่ารำคาญละ ถ่ายรูปสองเทื่อแล้ว เขา ว่าเป็นอันเคยนครพนมแล้วว่ะมาอยู่นครพนมโดน
นครพนมมาแล้วบ่อยากเมื่อพี่น้องอะ อยู่แล้วติดใจ
นครพนมน่าอยู่ขนาดสามีก็บ่นั่งอยู่
มีความสุข
บางเทื่อยังคิดว่าเป็นบ้านเจ้าของไปแล้ว เอาไปเอามาเจ้าของถือพาสปอร์ตอยู่ คิดว่าตัวเองอยู่บ้านเกิดตัวเองแหละ มาอยู่ดน
อยู่ดน
เอาพี่น้องบัดนี้ก็คลิปกันยาวแล้วเนาะรอให้น้องมิวตื่นแล้วจังสิมาถ่ายน้องมิวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะเป็นจั่งใดน้องมิวจื้อน้องสามีได้อยู่บ่เนาะ
เลาะเล่น
น้องมิวก็พัฒนาการดีหลายพี่น้องช่วงนี้ค่ะย่างหันกว่าเก่าอีก
อ่า อยากไปอย่างเดียวไป
เว้าหลายกว่าเก่าอีก
ไป
เว้าหลายกว่าเก่าอีกพี่น้อง
ว่าหลายกว่าเก่าหูหลาย
สำหรับคลิปนี้สาวมีกับเวนางขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องให้กำลังใจสาวมีด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสบายด
สีบายดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย